แล้วสินค้าที่ทำตอนนี้มีรถตัวเดียวใช่ไหมครับ
เป็น5 Product ครับผมเองอะ มองว่าคนพิการเนี่ยหรือผู้สูงอายุเนี่ย ต้องใช้ชีวิตได้อย่างปกติมากที่สุดนะครับตั้งแต่เราตื่นนอนนะครับมีเตียงผู้ป่วยนะครับ พอตื่นจากที่นอนเราไม่ต้องใช้วีลแชร์แบบผมนั่งนี้
2 วีลแชร์
ผู้พิการเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องผู้ช่วยนะครับ ก็ต้องมีเครื่องยกขึ้นย้ายผู้ป่วยแล้วก็เป็นเรื่องรถ EV ที่คนพิการเอาวีลแชร์ขึ้นขับครับ ไปประกอบอาชีพนอกบ้านนะครับ
คิด Product ทั้งหมดเองหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ หลังจากออกโรงพยาบาลมาผมก็ไปทำงานกับมูลนิธิสมาคมคนพิการไปช่วยเขาฮะไปเป็นจิตอาสาช่วยเหลือเขาครับ คราวนี้ผมก็เลยเห็น pain point แบบผู้พิการผู้สูงอายุบ้านเราเนี่ยยังขาดอุปกรณ์พวกนี้ก็เลยตั้งใจที่จะทำผลิตในประเทศไทยเพื่อลดการนำเข้า
อันนี้คือผลิตที่เมืองไทยทั้งหมดแล้ว
ใช่ครับ
บริษัทนี้จุดแข็งก็คือตัวพี่คำรณเองนะครับเพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้ว คนที่พิการเนี่ยก็ยังสามารถออกมาทำธุรกิจเองได้แล้วก็นี่ก็เป็นผู้ใช้งานเองเลยเพราะฉะนั้นผมว่าสำหรับคนซื้อเนี่ยคือแทบจะไม่ต้อง convince ละนอกจากเหมือนซื้อผลิตภัณฑ์แล้วก็ได้กำลังใจไปด้วยเลย
เกรเน่พลัสเนเก็ตกราโนล่าบาร์อร่อยดี มีโปรตีนด้วย 15 บาท